รายการคิดอย่างก้อง มองอย่างนิพนธ์ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอน การเปลี่ยนแปลงเท่ากับความเจ็บปวด และการพัฒนา สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับรายการ คิดอย่างก้อง มองอย่างนิพนธ์ รายการที่เราจะได้ร่วมกันมองโลก ผ่านมุมคิดที่เติมพลังบวกให้กับชีวิต วันนี้เรามาพร้อมกับประโยคหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ซ่อนพลังของการเติบโตเอาไว้ลึกมาก การเปลี่ยนแปลงเท่ากับความเจ็บปวด และการพัฒนา ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีความเจ็บปวดค่ะ เพราะสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสิ่งเก่าต้องขยับออกจากที่เดิม แต่ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรูของการเปลี่ยนแปลง มันคือสัญญาณแห่งการเติบโต เหมือนต้นไม้ที่ต้องแตกกิ่งใหม่ ต้องฉีกเปลือกเดิม ก่อนจะงอกใบอ่อนที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตและในการบริหาร เราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน จากความเคยชิน สู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคย จากความมั่นคง สู่ความไม่แน่นอน จากโซนปลอดภัย สู่พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ผู้ที่อยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องอดทนกับความเจ็บปวด และเรียนรู้จากมัน อย่าปิดใจหนี เพราะยิ่งหนี ความเจ็บก็ยิ่งไล่ตาม แต่ถ้าเราเปิดใจรับ ยอมเจ็บเพื่อเรียนรู้ เราจะพบว่าความเจ็บปวดกำลังหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากนโยบายหรือคำสั่ง แต่เริ่มจากใจที่พร้อมจะเปลี่ยน เมื่อใจเปิดรับ สมองจะเปิดกว้าง เมื่อสมองเปิดกว้าง ปัญญาจะเริ่มทำงาน และเมื่อปัญญาทำงาน การพัฒนาจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัว แต่คือของขวัญที่ชีวิตส่งมาให้เราเติบโต ขอบคุณที่รับฟังรายการ คิดอย่างก้อง มองอย่างนิพนธ์ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์ที่ให้แนวคิดดีๆ และแรงบันดาลใจแก่รายการของเราเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่อง ก้องกองเวหา หรือ kongcando เพื่อไม่พลาดคำคม มุมมองชีวิต และบทคิดดีๆ จากอาจารย์นิพนธ์ได้ทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ